ชอชิง ธรรมหกประการที่แทงตลอดได้ยากคืออะไร คือธาตุที่สลัดหกได้แก่ 1. ภิกษุในธรรมวินัยนี้พึงกล่าวอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าได้เจริญเมตตาเจโตวิมุตติแล้ว ทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้งแล้ว ให้ตั้งมั่นแล้วสั่งสมแล้ว ปรารภดีแล้ว แต่พยาบาท ก็ยังครอบงำจิตข้าพเจ้าอยู่ ภิกษุทั้งหลายพึงกล่าวตักเตือนเธอว่า อย่าได้กล่าวอย่างนี้เลยผู้มีอายุ อย่าได้กล่าวอย่างนี้ผู้มีอายุ อย่าได้กล่าวตู่พระผู้มีพระภาค เพราะการกล่าวตู่พระผู้มีพระภาคไม่ดีเลย พระผู้มีพระภาคไม่ตรัสอย่างนี้เลย ผู้มีอายุ เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุได้เจริญเมตตาเจโตวิมุตติแล้ว ทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้งแล้ว ให้ตั้งมั่นแล้วสั่งสมแล้ว ปรารภดีแล้ว แต่พยาบาทก็ยังครอบงำจิตของภิกษุนั้นอยู่ ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้เลย เพราะเมตตาเจโตวิมุตตินี้เป็นธาตุที่สลัดพยาบาท 2. ภิกษุในธรรมวินัยนี้พึงกล่าวอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าได้เจริญกรุณาเจโตวิมุตติแล้ว ทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้งแล้ว ให้ตั้งมั่นแล้ว สั่งสมแล้วปรารภดีแล้ว แต่วิหิงสา ก็ยังครอบงำจิตของข้าพเจ้าอยู่ ภิกษุทั้งหลายพึงกล่าวตักเตือนเธอว่า อย่าได้กล่าวอย่างนี้เลยผู้มีอายุ อย่าได้กล่าวอย่างนี้ผู้มีอายุ อย่าได้กล่าวตู่พระผู้มีพระภาค เพราะการกล่าวตู่พระผู้มีพระภาคไม่ดีเลย พระผู้มีพระภาคไม่ตรัสอย่างนี้เลย ผู้มีอายุ เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุได้เจริญกรุณาเจโตวิมุตติแล้ว ทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้งแล้ว ให้ตั้งมั่นแล้ว สั่งสมแล้วปรารภดีแล้ว แต่วิหิงสาก็ยังครอบงำจิตของภิกษุนั้นอยู่ ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้เลย เพราะ กรุณาเจโตวิมุตตินี้เป็นธาตุที่สลัดวิหิงสา 3. ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ พึงกล่าวอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าได้เจริญมุทิตาเจโตวิมุตติแล้ว ทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้งแล้ว ให้ตั้งมั่นแล้ว สั่งสมแล้ว ปรารภดีแล้ว แต่อรติ ก็ยังครอบงำจิตข้าพเจ้าอยู่ ภิกษุทั้งหลายพึงกล่าวตักเตือนเธอว่า อย่าได้กล่าวอย่างนี้เลย ผู้มีอายุ อย่าได้กล่าวอย่างนี้ ผู้มีอายุ อย่าได้กล่าวตู่พระผู้มีพระภาค เพราะการกล่าวตู่พระผู้มีพระภาคไม่ดีเลย พระผู้มีพระภาคไม่ตรัสอย่างนี้เลยผู้มีอายุ เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุได้เจริญมุทิตา เจโตวิมุตติแล้ว ทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้งแล้ว ให้ตั้งมั่นแล้ว สั่งสมแล้ว ปรารภดีแล้ว แต่อรติก็ยังครอบงำจิตของภิกษุนั้นอยู่ ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้เลย เพราะมุทิตาเจโตวิมุตตินี้เป็นเหตุที่สลัดอรติ 4. ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้พึงกล่าวอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าได้เจริญอุเบกขาเจโตวิมุตติแล้ว ทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้งแล้ว ให้ตั้งมั่นแล้วสั่งสมแล้ว ปรารภดีแล้ว แต่ราคะ ก็ยังครอบงำจิตของข้าพเจ้าอยู่ ภิกษุทั้งหลายพึงกล่าวตักเตือนเธอว่า อย่าได้กล่าวอย่างนี้เลยผู้มีอายุ อย่าได้กล่าวอย่างนี้ผู้มีอายุ อย่าได้กล่าวตู่พระผู้มีพระภาค เพราะการกล่าวตู่พระผู้มีพระภาคไม่ดีเลย พระผู้มีพระภาคไม่ตรัสอย่างนี้เลยผู้มีอายุ เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุได้เจริญอุเบกขาเจโตวิมุตติแล้ว ทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้งแล้ว ให้ตั้งมั่นแล้ว สั่งสมแล้ว ปรารภดีแล้ว แต่ราคะก็ยังครอบงำจิตของภิกษุนั้นอยู่ ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้เลย เพราะอุเบกขาเจโตวิมุตตินี้เป็นธาตุที่สลัดราคะ 5. ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้พึงกล่าวอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าได้เจริญอมิตาเจโตวิมุตติแล้ว ทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้งแล้ว ให้ตั้งมั่นแล้วสั่งสมแล้วปรารภดีแล้ว แต่วิญญาณของข้าพเจ้าก็ยังแสหานิมิตอยู่ ภิกษุทั้งหลายพึงกล่าวตักเตือนเธอว่า อย่าได้กล่าวอย่างนี้เลยผู้มีอายุ อย่าได้กล่าวอย่างนี้ผู้มีอายุ อย่าได้กล่าวตู่พระผู้มีพระภาค เพราะการกล่าวตู่พระผู้มีพระภาคไม่ดีเลย พระผู้มีพระภาคไม่ตรัสอย่างนี้เลยผู้มีอายุ เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุได้เจริญอนิมิตตา เจโตวิมุตติแล้ว ทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้งแล้ว ให้ตั้งมั่นแล้วสั่งสมแล้ว ปรารภดีแล้ว แต่วิญญาณของภิกษุนั้นก็ยังแสหานิมิตอยู่ ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้เลย เพราะอนิมิตตาเจโตวิมุตตินี้ เป็นธาตุที่สลัดนิมิตทั้งปวง 6. ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้พึงกล่าวอย่างนี้ว่า ข้าพเจ้าปราศจาก อัสมิมานะแล้ว และไม่พิจารณาเห็นว่า เราเป็นนี้ แต่ลูกศรคือความเคลือบแคลงสงสัยก็ยังครอบงำจิตของข้าพเจ้าอยู่ ภิกษุทั้งหลายพึงกล่าวตักเตือนเธอว่า อย่าได้กล่าวอย่างนี้เลยผู้มีอายุ อย่าได้กล่าวอย่างนี้ผู้มีอายุ อย่าได้กล่าวตู่พระผู้มีพระภาค เพราะการกล่าวตู่พระผู้มีพระภาคไม่ดีเลย พระผู้มีพระภาคไม่ตรัสอย่างนี้เลยผู้มีอายุ เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุปราศจากอัสมิมานะแล้ว และไม่พิจารณาเห็นว่า เราเป็นนี้ แต่ลูกศรคือความเคลือบแคลงสงสัยก็ยังครอบงำจิตของภิกษุนั้นอยู่ ข้อนั้นเป็นไปไม่ได้เลย เพราะสภาวะที่ถอนอัสมิมานะ นี้เป็นธาตุที่สลัดลูกศร คือความเคลือบแคลงสงสัย นี่คือธรรมหกประการที่แทงตลอดได้ยากชอช้าง ธรรมหกประการที่ควรให้เกิดขึ้นคืออะไร คือสัตตวิหารธรรม ธรรมเป็นเครื่องอยู่เป็นนิจของพระขีณาสพหก ได้แก่หนึ่งเห็นรูปทางตาแล้วเป็นผู้ไม่ดีใจ ไม่เสียใจ มีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะอยู่ 2. ฟังเสียงทางหู 3. ดมกลิ่นทางจมูก 4. ลิ้มรสทางลิ้น 5. ถูกต้องโผฏฐัพพะทางกาย 6. รู้แจ้งธรรมารมณ์ทางใจแล้ว เป็นผู้ไม่ดีใจ ไม่เสียใจ มีอุเบกขา มีสติสัมปชัญญะอยู่ นี่คือธรรมหกประการที่ควรให้เกิดขึ้นชอเชอ ธรรมหกประการที่ควรรู้ยิ่งคืออะไร คืออนุตตริยะหกได้แก่ 1. ทัศนานุตตริยะ การเห็นอันยอดเยี่ยม 2. วสนานุตตริยะ การฟังอันยอดเยี่ยม 3. ลาภานุตตริยะ การได้อันยอดเยี่ยม 4. สิกขานุตตริยะ การศึกษาอันยอดเยี่ยม 5. ปริจริยานุตตริยะ การบำรุงอันยอดเยี่ยม 6. อนุสตานุตตริยะ การระลึกอันยอดเยี่ยม นี่คือธรรมหกประการที่ควรรู้ยิ่ง ย่อหญิง ธรรมหกประการที่ควรทำให้แจ้งคืออะไร คืออภิญญาหกได้แก่ 1. ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ ย่อมแสดงได้หลายอย่างคือ คนเดียวแสดงเป็นหลายคนก็ได้ หลายคนแสดงเป็นคนเดียวก็ได้ แสดงให้ปรากฏหรือแสดงให้หายไปก็ได้ ทะลุฝา กำแพง ภูเขาไปได้ไม่ติดขัด เหมือนไปในที่ว่างก็ได้ ผุดขึ้นหรือดำลงในแผ่นดินเหมือนไปในน้ำก็ได้ เดินบนน้ำโดยที่น้ำไม่แยกเหมือนเดินบนแผ่นดินก็ได้ นั่งขัดสมาธิเหาะไปในอากาศเหมือนนกบินไปก็ได้ ใช้ฝ่ามือลูบคลำดวงจันทร์ดวงอาทิตย์อันมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากก็ได้ ใช้อำนาจทางกายไปจนถึงพรหมโลกก็ได้ 2. ภิกษุนั้นได้ยินเสียงสองชนิด คือเสียงทิพย์และเสียงมนุษย์ทั้งที่อยู่ไกลและใกล้ ด้วยหูทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ 3. ภิกษุนั้นกำหนดรู้จิตของสัตว์และคนอื่นด้วยจิตของตน คือจิตมีราคะก็รู้ว่าจิตมีราคะ หรือปราศจากราคะก็รู้ว่าปราศจากราคะ จิตมีโทสะก็รู้ว่ามีโทสะ หรือปราศจากโทสะก็รู้ว่าปราศจากโทสะ จิตมีโมหะก็รู้ว่ามีโมหะ หรือปราศจากโมหะก็รู้ว่าปราศจากโมหะ จิตหดหู่ก็รู้ว่าหดหู่หรือฟุ้งซ่านก็รู้ว่าฟุ้งซ่าน จิตเป็นมหคตะก็รู้ว่าเป็นมหคตะ หรือไม่เป็นมหคตะก็รู้ว่าไม่เป็นมหคตะ จิตมีจิตอื่นยิ่งกว่า ก็รู้ว่ามีจิตอื่นยิ่งกว่า หรือไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าก็รู้ว่าไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่า จิตเป็นสมาธิก็รู้ว่าเป็นสมาธิ หรือไม่เป็นสมาธิ ก็รู้ว่าไม่เป็นสมาธิ จิตหลุดพ้นก็รู้ว่าหลุดพ้น หรือไม่หลุดพ้นก็รู้ว่าไม่หลุดพ้น 4. ภิกษุนั้น ระลึกชาติก่อนได้หลายชาติ คือ1ชาติบ้าง2ชาติบ้าง3ชาติบ้าง4ชาติบ้าง5ชาติบ้าง10ชาติบ้าง20ชาติบ้าง30ชาติบ้าง40ชาติบ้าง50ชาติบ้าง100ชาติบ้าง 1,000ชาติบ้าง แสนชาติบ้าง ตลอดสังวัตกัปเป็นอันมากบ้าง ตลอดวิวัตกัปเป็นอันมากบ้าง ตลอดสังวัตกัปและวิวัตกัปเป็นอันมากบ้าง ว่าในภพโน้นเรามีชื่ออย่างนั้นมีตระกูลมีวรรณะ มีอาหารเสวยสุขทุกข์ และมีอายุอย่างนั้นอย่างนั้น จุติจากภพนั้นแล้วก็ไปเกิดในภพโน้น ในภพนั้นเรามีชื่ออย่างนั้น มีตระกูลมีวรรณะมีอาหารเสวยสุขทุกข์ และมีอายุอย่างนั้นอย่างนั้น จุติจากภพนั้นแล้วก็มาเกิดในภพนี้ เธอระลึกชาติก่อนได้หลายชาติ พร้อมทั้งลักษณะทั่วไปและชีวประวัติอย่างนี้ 5. ภิกษุนั้นเห็นหมู่สัตว์ผู้กำลังจุติ กำลังเกิด ทั้งชั้นต่ำและชั้นสูงงามและไม่งาม เกิดดีและเกิดไม่ดี ด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ รู้ชัดถึงหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมว่า หมู่สัตว์ที่ประกอบกายทุจริต วจีทุจริต และมโนทุจริต กล่าวร้ายพระอริยะ มีความเห็นผิด และชักชวนผู้อื่นให้ทำกรรมตามความเห็นผิด พวกเขาหลังจากตายแล้วจะไปบังเกิดในอบาย ทุคติวินิบาตนรก แต่หมู่สัตว์ที่ประกอบกายสุจริต วจีสุจริต และมโนสุจริต ไม่กล่าวร้ายพระอริยะ มีความเห็นชอบ และชักชวนผู้อื่นให้ทำกรรมตามความเห็นชอบ พวกเขาหลังจากตายแล้วจะไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เธอเห็นหมู่สัตว์ผู้กำลังจุติ กำลังเกิด ทั้งขั้นต่ำและขั้นสูง งามและไม่งาม เกิดดีและเกิดไม่ดี ด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์ รู้ชัดถึงหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมอย่างนี้แล 6. ภิกษุนั้นทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน นี้คือธรรมหกประการที่ควรทำให้แจ้ง ธรรมหกประการนี้เป็นของจริง เป็นของแท้แน่นอนไม่ผิดพลาด ไม่เป็นอย่างอื่น ที่พระตถาคตตรัสรู้แล้วโดยชอบ ด้วยประการฉะนี้ ธรรมเจ็ดประการ 357 ธรรมเจ็ดประการมีอุปการะมาก ธรรมเจ็ดประการที่ควรเจริญ ธรรมเจ็ดประการที่ควรกำหนดรู้ ธรรมเจ็ดประการที่ควรละ ธรรมเจ็ดประการที่เป็นไปในฝ่ายเสื่อม ธรรมเจ็ดประการที่เป็นไปในฝ่ายคุณวิเศษ ธรรมเจ็ดประการที่แทงตลอดได้ยาก ธรรมเจ็ดประการที่ควรให้เกิดขึ้น ธรรมเจ็ดประการที่ควรรู้ยิ่ง ธรรมเจ็ดประการที่ควรทำให้แจ้ง กอไก่ ธรรมเจ็ดประการมีอุปการะมากคืออะไร คืออริยทรัพย์เจ็ดได้แก่ 1. ศรัทธาธนะ ทรัพย์คือศรัทธา 2. ศีลธนะ ทรัพย์คือศีล 3. หิริธนะ ทรัพย์คือหิริ 4. โอตตัปปะธนะ ทรัพย์คือโอตตัปปะ 5. สุตตธนะ ทรัพย์คือสุตตะ 6. จาคธนะ ทรัพย์คือจาคะ 7. ปัญญาธนะ ทรัพย์คือปัญญา นี้คือธรรมเจ็ดประการที่มีอุปการะมาก ขอไข่ ธรรมเจ็ดประการที่ควรเจริญคืออะไร คือสัมโพชฌงค์เจ็ดได้แก่ 1. สติสัมโพชฌงค์ ธรรมเป็นองค์แห่งการตรัสรู้คือความระลึกได้ 2. ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ธรรมเป็นองค์แห่งการตรัสรู้คือความเฟ้นธรรม 3. วิริยะสัมโพชฌงค์ ธรรมเป็นองค์แห่งการตรัสรู้คือความเพียร 4. ปิติสัมโพชฌงค์ ธรรมเป็นองค์แห่งการตรัสรู้คือความอิ่มใจ 5. ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ ธรรมเป็นองค์แห่งการตรัสรู้คือความสงบกายสงบใจ 6. สมาธิสัมโพชฌงค์ ธรรมเป็นองค์แห่งการตรัสรู้คือความตั้งจิตมั่น 7. อุเบกขาสัมโพชฌงค์ธรรมเป็นองค์แห่งการตรัสรู้คือความวางใจเป็นกลาง นี้คือธรรม7ประการที่ควรเจริญ คอควาย ธรรม7ประการที่ควรกำหนดรู้คืออะไร คือ วิญญาณฐิติ7ได้แก่ 1. มีสัตว์ทั้งหลายผู้มีกายต่างกัน มีสัญญาต่างกันคือมนุษย์เทพบางพวก และวินิปาติกะบางพวก นี้เป็นวิญญาณฐิติที่หนึ่ง 2. มีสัตว์ทั้งหลายผู้มีกายต่างกัน แต่มีสัญญาอย่างเดียวกัน คือพวกเทพชั้นพรหม กายิกา เทพผู้นับเนื่องในหมู่พรหม เกิดในปฐมฌานนี้เป็นวิญญาณฐิติที่สอง 3. มีสัตว์ทั้งหลายผู้มีกายอย่างเดียวกัน แต่มีสัญญาต่างกัน คือพวกเทพชั้นอภัสระ นี้เป็นวิญญาณฐิติที่สาม 4. มีสัตว์ทั้งหลายผู้มีกายอย่างเดียวกัน มีสัญญาอย่างเดียวกัน คือพวกเทพชั้นสุภกิณหะ เทพผู้เต็มไปด้วยความงดงาม นี้เป็นวิญญาณฐิติที่สี่ 5. มีสัตว์ทั้งหลายบรรลุอากาสานัญจายตนะฌานโดยกำหนดว่า อากาศหาที่สุดมิได้ เพราะล่วงรูปสัญญา ดับปฏิฆาสัญญา ไม่กำหนดนานัตตสัญญาโดยประการทั้งปวง นี้เป็นวิญญาณฐิติที่ห้า 6. มีสัตว์ทั้งหลายล่วงอากาสานัญจายตนะฌาน โดยประการทั้งปวง บรรลุวิญญาณัญจายตนะฌานโดยกำหนดว่า วิญญาณหาที่สุดมิได้นี้เป็นวิญญาณฐิติที่หก 7. มีสัตว์ทั้งหลายล่วงวิญญาณัญจายตนะฌานโดยประการทั้งปวง บรรลุอากินจัญญายตนะฌานโดยกำหนดว่า ไม่มีอะไร นี้เป็นวิญญาณฐิติที่เจ็ด นี่คือธรรมเจ็ดประการที่ควรกำหนดรู้ คอระคัง ธรรมเจ็ดประการที่ควรละคืออะไร คืออนุสัยเจ็ดได้แก่ 1. กามราคานุสัย อนุสัยคือความกำหนัดในกาม 2. ปฏิฆานุสัย อนุสัยคือความยินร้าย 3. ทิฏฐานุสัย อนุสัยคือความเห็นผิด 4. วิจิกิจฉานุสัย นุสัยคือความลังเลสงสัย 5. มานานุสัย นุสัยคือความถือตัว 6. ภวราคานุสัย นุสัยคือความติดใจในภพ 7. อวิชชานุสัย อนุสัยคือความไม่รู้แจ้ง นี้คือธรรม7ประการที่ควรละ งองู ธรรม7ประการที่เป็นไปในฝ่ายเสื่อมคืออะไร คืออสัทธรรม7ได้แก่ ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ไม่มีศรัทธา 1. เป็นผู้ไม่มีศรัทธา 2. เป็นผู้ไม่มีหิริ 3. เป็นผู้ไม่มีโอตตัปปะ 4. เป็นผู้มีสุตะน้อย 5. เป็นผู้เกียจคร้าน 6. เป็นผู้มีสติหลงลืม 7. เป็นผู้มีปัญญาทราม นี้คือธรรม7ประการที่เป็นไปในฝ่ายเสื่อม จอจาน ธรรม7ประการที่เป็นไปในฝ่ายคุณวิเศษคืออะไร คือสัทธรรม7ได้แก่ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ 1. เป็นผู้มีศรัทธา 2. เป็นผู้มีหิริ 3. เป็นผู้มีโอตตัปปะ 4. เป็นพหูสูตร 5. เป็นผู้ปรารภความเพียร 6. เป็นผู้มีสติมั่นคง 7. เป็นผู้มีปัญญา นี้คือธรรม7ประการที่เป็นไปในฝ่ายคุณวิเศษชอชิง ธรรม7ประการที่แทงตลอดได้ยากคืออะไร คือสัปปุริสธรรม7ได้แก่ ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ 1. เป็นธรรมัญญู ผู้รู้จักเหตุ 2. เป็นอัตถัญญู ผู้รู้จักผล 3. เป็นอัตตัญญู ผู้รู้จักตน 4. เป็นมัตตัญญู ผู้รู้จักประมาณ 5. เป็นกาลัญญู ผู้รู้จักเวลา 6. เป็นปริสัญญู ผู้รู้จักชุมชน 7. เป็นบุคลัญญู ผู้รู้จักบุคคล นี้คือธรรม7ประการที่แทงตลอดได้ยากชอช้าง ธรรม7ประการที่ควรให้เกิดขึ้นคืออะไร คือสัญญา7ได้แก่ 1. อนิจจสัญญา กำหนดหมายความไม่เที่ยงแห่งสังขาร 2. อนัตตสัญญา กำหนดความหมายที่เป็นอนัตตาแห่งธรรมทั้งปวง 1. อนิจจสัญญา กำหนดความหมายไม่เที่ยงแห่งสังขาร 2. อนัตตสัญญา กำหนดหมายความเป็นอนัตตาแห่งธรรมทั้งปวง 3. อสุภสัญญา กำหนดหมายความไม่งามแห่งกาย 4. อาทีนวสัญญา กำหนดหมายทุกโทษของกาย อันมีความเจ็บไข้ต่างๆ 5. ปหานสัญญา กำหนดหมายเพื่อละอกุศลวิตก และบาปธรรมทั้งหลาย 6. วิราคะสัญญา กำหนดหมายวิราคะว่าเป็นธรรมละเอียดประณีต 7. นิโรธสัญญา กำหนดหมายนิโรธว่าเป็นธรรมละเอียดประณีต นี้คือธรรม7ประการที่ควรให้เกิดขึ้น